เอ็นดูให้พี่ๆขอเพลง แล้วเงินที่ได้น้องก็ไปทำบุญ น้องเอาไปทำบุญนะทุกคนที่สร้างเมรุไว้เผาแอกบันน่ะ อืม นั่นแหละ ขอเพลงไปก็ได้ทำบุญไป พี่ๆก็ได้ๆแล้วก็คือแบบช่วงนี้พี่ๆ เอฟ ซี ขอเพลงก็จะแบบอะไรนะฉัตรนภาอย่างเงี้ย Happy Love Day อย่างเงี้ย อืม คือโสดนะอะไรก็ว่ากันไป ก็คือเพลงของกันเองเนี่ยแหละ เพลงตัวเองจำไม่ได้ แต่เพลงเพื่อนจำได้ครับ ขอโทษ เก่ง มีบอก อุ๊ย จำได้ไงเนาะ อู้ อัศจรหัน คนโก้ นางน่ารักอะทุกคน นางน่ารักมาก ทั้ง ทั้งนุกทั้งปายอะ เขาน่ารัก เขาจะแบบคนละสไตล์ มันคนละแบบกัน เอ็นดู เอ็นดู เอ็นดูเราเนี่ย เขาเก่ง เขาเก่งนะทุกคน เขาเก่งนะ เขาเก่งทั้งสองคนเลย สองคนนี้เขาเก่ง แต่แล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันพอดีอะ มันน่ารักอะ มันไม่รู้จะพูดยังไงดี อืม มันพอดีสำหรับบุ๋มอะ กับคนอื่นไม่รู้ สำหรับคนที่ไม่ชอบก็อย่างว่าคือไม่ชอบ แต่เราชอบเขาไง เรารักเราเอ็นดูเขา อืม เนาะ แล้วเอาที่สบายใจ ใครไม่ชอบก็เอาที่คุณสบายใจ
หนึ่งร้อยขออะไรมานะหนึ่งร้อยเมื่อกี้ Happy Love Day Happy Love Day Happy Love เดี๋ยวกูพิมพ์ให้อ๋อ Happy Birthday เนาะอ๋อ Happy Love Day โอ้ยก็นึกว่าวันเกิดใคร เอาไปมาร้องขี้ก้อนขี้ไงเหรอร้องก้อนขี้ไงเหรอมันเศร้าทันอยู่เหรอ อะไรนะ โอ้ยบักเตยอยู่นี่ไหมนี่ละเฮ้ย มันทำไมมีแต่ภาษาอังกฤษวะ Happy Birthday ตัวนั้นทำไมไหมเขาพีทสิคุยกับเฮาโดนปันเออฮัลโหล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 เพลงกึ่งช้ากึ่งเร็ว เข้าใจปะ บี บี บีเล่นเล่นคีย์บอร์ดมาเขานำเขานำก่อนสองสองคนนำ อยากจะขอพรจากฟ้าทุกท้องนภา เธอนั้นดลบันดาลลงมาให้เธอสุขใจ แด่เธอที่รักและเป็นคนของหัวใจ มอบให้เธอเก็บไว้แม้นานเท่านาน ไม่ต้องบอกว่ารักให้เธอ ฉันขอเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ ให้เธอ ส่งมาครับ Happy Love Day baby I love you ฉันจะคอยเคียงคู่จับมือเดินไปด้วยกัน Baby I love you Happy birthday to you ฝากเพลงนี้เป็นคำอวยพรให้เธอได้รู้ ว่าฉันรักเธอ ปะ กินเต็มบอสหนึ่งร้อยกูบัน เดี๋ยวต้องให้ พี่ๆเขาแกะก่อน เข้าใจไหมจ๊ะ ขอเพลงไหนอีกไหมจ๊ะ คันว่าขอคอยกลับเลยดิ ฮัลโหล ฮะ มัน อุ้ยเดี๋ยวหน่อยฟังก่อน หมอนใบเก่า <laughs> มึงเคยฟังไหมเอ๊ะ หมอนใบเดิมใบ เอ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 อย่าเพิ่งเล่นนะ ขอเพลงใช่ไหมครับ โอ้ยขอเพลงก่อนขอเพลงสื่อๆเนาะเอ้ามาแล้วครับใครมาก่อนรัดคิวให้ก่อนนะครับ ฮักปะโอ้ยขอแต่ละเพลงลึกลึก อ่ะหมอนใบเก่าฮักพังเพ นี่ เอ้ามาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ครับ อันนี้ให้โอเค วิตามินซี เดี๋ยวเดี๋ยวจะจับกันดิ โอ้ย บนเหรียญดนตรีกูลองสดเลยแหละ
Two, two.
ไม่ได้เมื่อวานร้องไปแล้ว รัดคิวนะ ขอบใจเด้อ แม่มันลืมหมดแหละเพลงอย่างแน่วะ เออได้จัดให้ลองสดลองสด เอา เอ็งบัน ไป